นราคือโสโรวุโธชีโวสุโกเล่าสัจชะตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภาดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ของราศีกันในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวการเงินและดาวเจ้าเรือนสุภะมากุมลัคนาในตำแหน่งอุดมเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ยิ่งนักในเรื่องของการเงินการทองและการประสบความสำเร็จในชีวิตโดยมีดาวพระพุธเจ้าเรือนลัคนาราศีกันซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยได้ตำแหน่ง อุดมเกณฑ์ในเรือนของดาวพระอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชคที่เป็นที่สถิตของดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคงดงามยิ่งนักทำให้เจ้าชะตามีวาสนาในเรื่องของการเงินการทองได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตและยังมีวาสนาในเรื่องของการงานการติดต่อสื่อสารการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลธุรกิจออนไลน์ทำให้เจ้าชะตาเงินดีงานดี มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แต่ดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนมรณะ มรณะที่เป็นราชาโชคและเป็นดวงพินทุบาทด้วยรวิภูมิทั้งโสลาปัญจแกลัคนาพุทธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าวรนิรันดร ทำให้เจ้าชะตาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตทีเดียวแต่ก็ยังต้องต่อสู้เยอะเลยเพราะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยท่านยังเดินวิกลคติหรือพักองศาอยู่ที่ราศีเมษแต่จะสังเกตเห็นได้ว่าพระพฤหัสบดีก็ได้ราชาโชคดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนราศีเมษก็ได้ทั้งเศรษฐราธิบดีแล้วก็เทวีโชคในเรือนสหัชชะ ที่กุมกับดาวพระพุธอุดมเกณฑ์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนตนุแล้วก็เจ้าเรือนการงานเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ผันแปรอย่างไร เจ้าชะตาก็มีโอกาสผ่านพ้นไปได้ด้วยปาฏิหาริย์ทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานและรวมถึงความรักคู่ครองด้วย เพราะดาวพระพฤหัสบดีที่สถิตอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเป็นเจ้าเรือนคู่ครองปัตตนิ ที่มีดาวพระราหูที่เพิ่งยกย้ายมาจากเรือนไฟสู่เรือนน้ำการปรับตัวนั้นยากยิ่งแน่นอนปัญหาย่อมมีเพราะเสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราภูเมนอัสดาว่าไว้จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเราอาภัพอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหินแต่ตัวช่วยยังมีเพราะดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริ ที่มีดาวพระเสาร์เนี่ยมาให้คุณอยู่ พระเสาร์เป็นหกได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญกับได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตมีสิ่งอันปรารถนาหรือมีความสุขเกิดขึ้นไม่ว่าจะของเก่าของแก่ของโบราณทรัพย์สินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือคนเก่าคนแก่ก็แล้วแต่ทำให้เจ้าชะตาได้พบได้เจอหรือคู่ครองที่ผิดเพี้ยนเพศวุฒิวัยภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล พ่อไม้ชายแก่แม้ว่าจะแฝงไปด้วยความทุกข์ระทมหรือความรักสีดำเพราะพระราหูเล็งกับดาวพระศุกร์รักมัวเมาลุ่มหลงหลงจนหัวปักหัวปั๊มขาดสติเลยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องตั้งสติดีๆพิจารณาดีๆในเรื่องของความรักแล้วก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้รับก้อนใหญ่ก้อนโตหรือได้คู่ครองอันมีทรัพย์หรือพามาซึ่งทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมจึงเป็นเดือนแห่งความสุขของเจ้าชะตาระวังแค่เสน่ห์ของตัวเองที่มากมายเท่านั้นเองมีโอกาสเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับตัวเองจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเงินการงานความรักคู่ครองทรัพย์สินมรดกความเจริญรุ่งเรืองร้ายจะกลายเป็นดีมีโอกาสในยศถาบรรดาศักดิ์เช่นตำแหน่งเนี้ยเราอดแน่นอนเลยเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนมรณะอ้าวแต่คนที่ดำรงตำแหน่งอยู่หรือคนที่จะไปได้ตำแหน่งเนี่ยกลับมีอันเป็นไปทำให้เราเนี่ยได้ตำแหน่งอย่างนี้เลยเรียกว่าอยู่ในช่วงพลิกร้ายกลายดีหรือมีโอกาสในเรื่องของการเรียนการศึกษาที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสหายได้อย่างปาฏิหาริย์ด้วยอิทธิฤทธิ์ของดาวพระเกตุและดาวพระมฤตยูดับเบิลธาตุลมและยังมีวาสนาในเรื่องบ้านรถที่ดินที่ทำงานหรือทรัพย์มรดกในต่างแดนอีกด้วย และดาวพระเสาร์ได้ราบใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญในเรือนของดาวพระราหูที่ดาวพระราหูสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคที่เป็นเจ้าเรือนพันธุที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่เพื่อนรักมาสถิตมาเยือนบ้านเยือนเรือนนำโชคลาภเงินทองทรัพย์สินรถบ้านมาให้หรือมีการซื้อขายได้หรือคุณแม่มาให้คุณค่ะในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ชาวราศีกันลัคนาราศีกันและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ